สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยค่ะ เป็นวันพุธเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้อากาศดีเย็นดีนะคะ อากาศพอดีงามเลยเนาะวรดาก็ดีขึ้นค่ะ เสียงดีสดใสขึ้นนะคะ หายป่วยหายไข้ก็ยังมีเพียงนิดหน่อยเนาะวันนี้เราก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ เมื่อวานผ่านไปนะคะ จะเป็นผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมสวยงามสุดยอด number one นะคะ วันนี้เราได้กระเป๋าน้อยมาใหม่นะคะ ฝากคุณแม่ๆที่อยากได้กระเป๋าน้อยรอบที่แล้วไม่มีนะคะ หมดวันนี้มาใหม่นะคะ ได้แค่9ใบนะคะ9ใบถ้าท่านสนใจท่านทักเข้ามาเลยนะคะ คุณแม่ขายยังอยู่ราคาเดิมนะคะ150 บาทนะคะ แต่จริงๆสินค้าขึ้นอีกใบละ10 บาท แต่เราไม่ขึ้นนะคะ เราขายเพียง150เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยค่ะคลิปนี้มีอยู่2อย่างนะคะ เป็นเป้แล้วก็กระเป๋าใส่เครื่องสำอางเล็กน้อยนะคะ ให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆราคาถูกๆ150 บาทเช่นเดิมนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเปิดเพลงเสียงดังขึ้นมา เราจะยกให้ท่านเลยกระเป๋าน้อยแบบนี้นะคะ สวยงามลายเดียวกันนี้เบอร์1กับเบอร์2นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ1กับ2เบอร์เดียวกันลายเดียวกันนะคะ เราจัดโปร150นะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ2เบอร์นี้คือลายเดียวกันนะ1กับ2นะคะ1กับ2นะคะ1กับ2นะคะ อันนี้1นะคะ อันนี้2นะคะ ลายเดียวกันเนาะสินค้าอันเดียวกันนะคะ1กับ2ลายเดียวกันนะคะใบละ150เนาะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย กติกาเราเช่นเคยนะคะค่าขนส่งรอบละ50 บาทเท่านั้น แล้วก็โอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ หากท่านต้องการสินค้าอะไรให้ท่าน add ไลน์เข้ามานะ add ไลน์เข้ามาจากเบอร์โทร9 0985142596 ที่ลอยไว้ด้านบนให้ท่านนะคะ อันนี้1กับ2ลายเดียวกันนะคะ ราคา150 เช่นกันนะคะ มี2ใบนะคะ1กับ2นะคะหากท่านต้องการรีบทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ สินค้าไม่ได้มีเยอะนะคะ แล้วเราก็มานี้นะคะ4 3กับ4นะคะ3กับ4ก็ลายเดียวกันนะคะ3กับ4นะคะลายเดียวกันเนาะ3กับ4 150 เช่นเคยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ number 3 number 4เนาะ number 3กับ number 4ลายเดียวกันนะคะ150 เช่นเคยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเอาเป็นแพ็คคู่ก็ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครเราเลยนะคะ เป็นคามล้วนๆนะคะ ทอมือด้วยชาวบ้านชาวสกลนครนะคะ number 4กับ5ลายเดียวกันนะคะ มีอยู่2ใบนะคะ ใบละ150เท่านั้นค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ4กับ5นะคะ3กับ4นะคะ พูดผิดค่ะ3กับ4นะคะ3กับ4เนาะ3กับ4นะคะ3กับ4ผ่านไปแล้วนะคะ 3 กับ 4นะคะ3 กับ 4ผ่านไปแล้วนะคะ3 4 5นะคะ35 3แล้วก็มาอีกนะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ number 5จะเป็นลายใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ5เป็นลายใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะคะ เป็นเส้นใหญ่นิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ใกล้ๆกันเนาะหากท่านต้องการเบอร์ไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ราคาเดียวกันค่ะ150นะคะ150เท่านั้น ต่อมาเป็น number 6นะคะ number 6คือใบนี้นะคะ number 6ใบนี้นะคะ number 6นี่มีอยู่ใบเดียวนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเราพร้อมนำเสนอให้ท่าน พร้อมนำส่งท่านถึงหน้าบ้านขอให้ท่านบอกที่อยู่ชัดเจนและเบอร์โทรผู้รับชัดเจนนะคะโอนเงินเข้าบัญชีวรดาพิลมลาภแล้วท่านส่งสลิปให้แน่นอนชัวร์นะคะ สินค้าตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ number 6ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number 7เนาะ7กับ8นี่เป็นลายเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอท่านดูดีๆ7กับ8ลายเดียวกันนะคะ มีอยู่2ใบนะคะ7กับ8นะคะ7กับ8นะคะ เพื่อเป็นการเร่งรัดนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงเริ่มดังขึ้นมาแล้วเราก็จะทำอย่างเร็วด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ7กับ8คือลายเดียวกันนะคะ หากท่านสนใจ7กับ8คู่กันก็ได้นะคะ7กับ8เป็นลายเดียวกันนะคะ7กับ8ลายเดียวกัน ราคาก็เท่ากันนะคะ150 บาทหากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ7กับ8นะคะ150 บาทเท่านั้นหากท่านต้องการใบไหนอันไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านขอให้ท่านเอาเบอร์โทรให้ถูกต้องและที่อยู่ชัดเจนนะคะ ถึงหน้าบ้านท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสินค้าจะไม่ถึงมือท่านนะคะ ถึงแท้แน่นอนนะคะ เรามีเพจเรามีไลน์กันเราจะติดตามให้ท่านทุกระยะเลยนะคะแบบ8กับ7ผ่านไปแล้วนะคะต่อมาเป็น number 9นะคะ number 9นี่ก็มีอยู่ใบเดียวนะคะ หากท่านต้องการทักเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดสกลนครโดยแท้นะคะ สินค้าของเราไม่ได้ส่งมาจากจังหวัดอื่นนะคะ ของพื้นเพของสกลนครของชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นงานโอท็อปเป็นงานฝีมือนะคะ งาน handmade ของสกลนครโดยตรงเลยนะคะ number 9ผ่านไปนะคะ กระเป๋าน้อยใส่ เครื่องสำอางเล็กๆใบละ150ก็มีผ่านไปแล้วต่อมาจะเป็นกระเป๋าย่ามนะคะ กระเป๋าย่ามเราก็มีให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เราจะยกให้ท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะจัด number ให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ พร้อมจะนำเสนอให้ท่านนะคะ พร้อมจะขายให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรายก จัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามเบอร์ตามลายเลยนะคะ อันนี้ number 1นะคะ อ๋ออันนี้ number อะไรเนาะ9ผ่านไปแล้ว อันนี้ number 10นะคะ สินค้าผ้าย่ามนี้นะคะ number 10นะคะ150เช่นกัน หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 10เนาะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ อันนี้ก็มีใบเดียวนะคะ ย่ามนะคะ ใส่สบายนะคะ150เหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็น number 11ลายนี้นะคะ ลายนี้ number 11ก็สวยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ number 11 150เช่นกันนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขาย หากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขายส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน150 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เป็น number 12นะคะ number 12ก็สวยนะคะ number 12หากท่านต้องการใบไหนทักทายกันเข้ามา number 12ก็สวยเช่นกันสินค้าของเรามีซิปมีกระเป๋าเรียบร้อยสายสะพายยาวนะคะ number 12มีซิปแบบนี้นะคะ มีซิปด้านในนะคะ มีซิปล็อกในนะคะ เราสามารถใส่ของสินค้าได้เยอะแยะนะคะ มีซิปด้านในด้วยนะคะนี่ค่ะกระเป๋ามีซิปนะคะ อันนี้ number 12นะคะ ใส่สบายสะพายสะพายเลยนะคะ แบบนี้นะคะ number 12ที่วรดาสะพายอยู่นะคะ ต่อมาเป็น number 13นะคะ ตัวนี้ number 13ก็สวยลายเล็กนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขายทุกผืนทุกอันนะคะ number 13เนาะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ number 13ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number 14 number 14นี่มีอยู่2ใบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ อันนี้ number 14ลายเดียวกันมีอยู่2ใบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีตรงหน้าปก พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามของสกลนครโดยตรงเลยค่ะนี่ค่ะ สายยาวนะคะ ขายยาวพายสบายสบายนะคะ เพียง150เท่านั้น ให้ลูกให้หลานหรือไปฝากไปต้อนช่วงเทศกาลปีใหม่ได้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค มีจริงพร้อมขาย วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เป็นกระเป๋าน้อยร้อยซับนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียงใบละ150นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามานะคะ ในคลิปนี้ก็มีกระเป๋ามานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพหากท่านใดสนใจดูจาก EP นะคะ EP ตอนนี้เป็น EP ที่พันกว่าแล้วที่ยกคือ number นะคะ ให้ท่าน add ไลน์เข้ามา หรือท่านมีไลน์อยู่แล้วท่านก็ทักเข้ามา หรือท่านไม่มีไลน์ท่านโทรหาวรดาจากเบอร์โทรเดี๋ยววรดา add ไลน์ให้นะคะ หรือลูกหลานท่านอยู่ให้ลูกหลานท่าน add ไลน์ให้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาเราจะติดต่อกันได้นะคะ ทุกวันนี้ติดต่อกันง่ายได้พูดโทรศัพท์เห็นหน้ากันก็ได้นะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้นะคะ ที่เข้ามาดูมาชมทุกๆท่านนะคะ ก็มาให้กำลังใจกันหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรซื้อสินค้าก็ยิ่งดีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพิ่งฟื้นไข้นะคะ อาการก็ไม่ค่อยปกติง่วงนอนตาก็ไม่ค่อยสดใสนะคะ ขอบคุณทุกๆ